สำหรับใครที่ว่าวันเลือกตั้งจริงไม่สะดวกนะคะก็ไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากันได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะโดยหมอหมูสู้มะเร็งค่ะก็ที่เราได้ติดตามข่าวเรื่องนี้กันมาโดยตลอดนะคะก็ได้มีการปั่นจักรยานระดมทุนค่ะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้แรกตะวันนี้ค่ะปั่นมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ปิดโครงการแล้วค่ะ โดยนายแพทย์อนิรุตนิรนาถหรือว่าหมอมู่ค่ะศัลยแพทย์มะเร็งวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านมเจ้าของมูลนิธิหมอมู่สู้มะเร็งค่ะผู้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานระดมทุนทั่วประเทศทั้งแมทเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะเพื่อจะมาช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้ที่ได้รับความลำบากนะคะแล้วก็มีการขาดแคลนฐานะด้านการเงินตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะแรกตะวันนี้ค่ะปั่นมาถึงที่สุราษฎร์ธานีแล้วนะคะก็มาถึงโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดโดยมีนายสมบูรณ์เรืองแก้วผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรผู้บริหารสถานศึกษาตัวแทนสาธารณสุขอำเภอแล้วก็คณะชมรมจักรยานสุราษฎร์ธานีรวมต้อนรับค่ะ
อืม ครับนายแพทย์อนิรุทธหรือหมอมู่เนี่ยแกก็เป็นประธานนะครับในการจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับจากนั้นนายแพทย์อนิรุทธนิรนาถนี่แหละครับก็ได้มอบเงินบริจาคจากคณะผู้บริหารรับมอบนะครับหน้าเงินบริจาคจากคณะผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อสมทบทุนโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็งโดยหมอมู่เองก็ได้เริ่มปั่นจักรยานนะระดมทุนทั่วประเทศนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตั้งแต่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้ว
ค่ะ
จากจังหวัดเชียงรายนะครับและปั่นครบเส้นทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันตกและก็ได้ปั่นจักรยานระดมทุนมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นจังหวัดสุดท้ายจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดครับแม้จะปิดโครงการไปแล้วยังเปิดรับบริจาคจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้โดยสามารถติดตามโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็งได้ทางเพจหมอมู่สู้มะเร็งครับ
คือถือว่าผมภูมิใจมากๆ แล้วก็ปลื้มใจมากๆนะครับที่ว่าคนสุราษฎร์ธานีนะครับได้จัดงานปิดให้กับผมนะครับก็เป็นการปิดโครงการปั่นนะครับก็คือการปั่นจักรยานโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็งนะครับแต่อย่างที่ผมบอกในไลฟ์สดหลายรอบแล้วนะครับว่าการปั่นของผมนั้นแม้จะปั่นครบทั่วทั้งประเทศไทยแล้วแต่ว่าเรายังต้องหาเงินบริจาคเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็เลยยังต้องเปิดโครงการเอาไว้ต่อนะครับแต่ว่าเป็นการจบการปั่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นการปั่นครบทั่วทั้งประเทศไทยแล้วครับก็อยากจะฝากถึงประชาชนชาวไทยนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เราทำขึ้นเพื่อที่จะมอบให้กับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้โดยที่ผมเนี่ยไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านสามารถที่จะร่วมกันบริจาคได้และบุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ผมก็ได้ถวายอุทิศถวายแด่พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นต้นแบบของผมนะครับให้ผมลุกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสร้างเสริมความดีแล้วก็ร่วมขึ้นมาแก้ปัญหาสังคมไทยที่ผมได้รับทราบว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและยังไม่มีการแก้ไขอย่างเป็นระบบนะครับผมก็เลยได้จัดทำโครงการนี้ก็ฝากทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวนะครับข้อมูลต่างๆซึ่งผมยังได้อัปเดตอยู่ตลอดอย่างที่ผมบอกแล้วว่าโครงการเรายังไม่จบนะครับก็คือไปที่เพจหมอหมูสู้มะเร็งนะครับในเพจนี้เราก็จะได้มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆหลังจากนี้ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะบริจาคมาได้เรื่อยๆผมคาดว่าน่าจะปิดบัญชีประมาณกลางเดือนพฤษภาคมครับ
นะครับอ่ะก็ยินดีด้วยนะ